อันนี้ทุกท่านพร้อมนะครับ ครับก็ขอบคุณทางพี่น้องส่วนสื่อมวลชนนะครับรวมถึงประชาชนที่อาจจะกำลังติดตามฟังการแถลงข่าวครั้งนี้นะครับก็ครั้งนี้เป็นในเรื่องของการแถลงข่าวในการยื่นแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญนะครับในส่วนของการแก้ไขเป็นรายมาตรานะที่เกี่ยวข้องกับที่มาและที่ไปขององค์กรอิสระนะครับซึ่งเดี๋ยวภายหลังจากที่ผมได้แถลงในภาพรวมเสร็จนะครับก็อาจจะให้ทางคุณพริษฐ์นะครับได้แถลงข่าวเพิ่มเติมในส่วนของรายละเอียดนะครับในเนื้อหาของร่างที่พวกเราจะมีการนำเสนอซึ่งเดี๋ยวทางอาจารย์วันนอร์นะครับท่านประธานรัฐสภาจะลงมารับร่างนะครับด้วยตัวเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับตอนนี้ผมและพรรคประชาชนเข้าใจในเรื่องของสถานการณ์นะครับวิกฤตเฉพาะหน้าของประเทศนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะกำลังเผชิญอยู่กับทางวิกฤตเศรษฐกิจในเรื่องของการเจรจาภาษีทรัมป์นะที่อาจจะยังไม่ได้